หมายถึงว่า เวลาเราสวดมนต์ปุ๊บ
จิตสว่างฮะ
จิตสว่าง
ใช่
ไม่ใช่ว่ามีใครมาซ้อนท้าย เวลาขับรถนะฮะ
ไม่มี
ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ
ไม่
เพราะว่าเห็นอันนี้ผมไม่ขอเอ่ยนามเขาแล้วกันว่า เขาคิดว่าสวดแล้วจะนำวิญญาณที่ไม่ดีเนี่ย ถ้าบุญเราไม่มากเนี่ยกลายมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราที่มาให้ผลเราได้
ไม่ใช่แล้วครับ
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรมันไปจากมนุษย์ฮะ
สาธุ
มันต้องเข้าใจเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วเจ้ากรรมนายเวรก็คือในอดีตเราเคยไปฆ่าใครเขาไว้ไหม ไปทรมานไปอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันอยู่ที่ไหนอะตอนเนี้ย มันก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่กับเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาเป็นเทวดาหรือพรหมอะไรเนี่ยเขาอโหสิกรรมอยู่แล้ว ถ้าเป็นมนุษย์อาจจะเจอกันหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าอยู่ข้างล่าง ก็ไม่เจอกันอีกแล้วจะเจอกันคือเขาเป็นสัมภเวสีเปรตอสุรกาย คือตกภูมิ ถ้าเราไปเจอเขาละ เขาจะเล่นไหมล่ะ เล่นแน่นอนเพราะเป็นเจ้ากรรมนายเวร
เล่นครับ สาธุ
แล้วมันมีไหมเรามาอยู่ไหน
ครับ
<laughs> บางคนเขาก็ไม่มีนะ บางทีไปโทษเจ้ากรรมนายเวร กรรมเราเองเนี่ยปัจจุบันกรรมนี่แหละ
ก็คือเจ้ากรรมนายเวรเขาก็ พูดง่ายว่า
ตัวเรานี่แหละเจ้ากรรมนายเวร <laughs> จริงๆแล้วท่านให้สวดเพราะ
ตัวเรา ครับ
ให้เราห่างจากความรู้สึกทางโลกมั่ง ความรู้สึกทางโลกที่เราบันทึกไว้ตั้งแต่จำความได้ มันเป็นโลกไง เราไม่เคยหยุดมัน เราเรียนโลกล่ะเราจะไม่รู้จักธรรมหรอก คนที่เรียนโลกมากติดโลกมากเนี่ยไม่เข้าใจธรรมะ เหมือนยุคปัจจุบันเนี่ย ติดวัตถุ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจด้วยนรกสวรรค์เป็นยังไงไม่เข้าใจปฏิเสธด้วย พิสูจน์ก็ไม่พิสูจน์ด้วย ช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> คือโลกอ่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเราสวดมนต์เราห่างจากความรู้สึกโลกไหมห่างนะ
ห่างครับ
ห่างจากความรู้สึกไม่ดีเนี่ยชั่วโมงเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับ
ห่างหมดเลยห่างจากกิเลสตัณหาอุปทาน
ครับ
ห่างทุกครั้งที่สวด
ฮะ
ไม่ห่างยังไม่พอนะ ยังมีสายใยด้วย คำว่าสายใยก็คือการบันทึกทุกวัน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 มันมีสายใยไหม
มีครับ
บางคนไม่เข้าใจเรื่องสายใยสายใยก็คือผัวเมียลองด่ากันที่ ขึ้นมาเลยนั่นคือสายใย
ครับ
ที่บันทึกไว้ ตอนที่เจอกันครั้งแรก พอโกรธปั๊บสายใยขึ้นมาเลยนี่คือสายใย ถ้าเราสวดทุกวันทุกวันเนี่ย โอ้ หลายปีควรจะออกจากร่างนะคิดว่ามีสายใยเยอะไหม
เยอะครับ
มีประโยชน์ไหม
มีครับ
มีหลายภพชาติด้วยข้างหน้าด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ชาติเดียว
สาธุ
ไม่ใช่ชาติเดียวนะฮะคิดไกลๆท่านบอก
ครับ
ไม่ใช่คิดชาติเดียวคิดไกลๆการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ไปกลัวหรอกครับ มันก็ตายตายเกิดเกิดอยู่แล้วล่ะ